ชนเราเองเนี่ย เราก็เคยได้เสนอแนวแนวคิดที่อยากต้องการที่จะให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายการเมือง หรือว่าในส่วนที่ มีมีความคิดเห็นที่มีความแตกต่างกันเนี่ยได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันเพื่อที่จะนำความคิดเห็น ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆ หรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนได้นำเสนอเนี่ย ได้นำมามัดรวมแล้วก็หาในสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกัน นะครับ เพื่อที่จะให้ประเทศชาติเนี่ยได้ได้เดินหน้าต่อไปได้ นะครับ ก็เหมือนกับเป็นการ เขาจะเรียกว่าเป็นการเป็นการปฏิรูปร่วมกันก็ได้ นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ย นะครับ ผมก็ยังเรียนท่านนายกอภิสิทธิ์ว่าทางพลังชนก็จะ ขอรอดูในเรื่องของแนวทางปฏิรูปนะฮะที่ทางท่านนายกอภิสิทธิ์และคณะจะเป็นผู้ที่นำเสนอมานะครับ เพื่อที่เราจะได้มาวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าในแนวทางนั้นเนี่ย นะครับ มีข้อดีมีข้อควรที่จะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นอย่างน้อยว่าเราได้มีการระดมความคิดเห็นร่วมกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ในแนวทางการที่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ